ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่าน แล้ววันนี้นะครับอยู่ในช่วงช่างรีวิวนี่นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนกันขอบนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Kemei5027 ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเปิดเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะครับข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับข้างในก็จะมีนะครับสติกเกอร์นะครับ ของต้าร์บาร์เบอร์ถ้าซื้อจากร้านต้าร์บาร์เบอร์จะมีสติกเกอร์นี้นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับคู่มือไม่ต้องอ่านอยู่แล้วเพราะไม่มีใครใช้นะครับ จากนั้นนะครับนี่นะครับ มี อันนี้มาให้นะครับผม ที่ชาร์จแบตนะครับตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จแบตนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีนะครับผม ตัว เขาเรียกว่า ฟันรองนะเพื่อนนะ ฟันรองเนี่ยคือมีมาให้หลายเบอร์มากๆเลยนะครับของแถมเราก็จะได้น้ำมันนะครับน้ำมัน1ขวดนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีแปรงปัด นะครับและต่อมานะครับมาดูเจ้าตัวพระเอกของเราเลยนะครับผมพระเอกของเราก็นี่เลยครับ ห่อมาในซองพลาสติกแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบ two-tone นะครับเห็นไหมครับ ดูตัวเครื่องครับ สีเงินนะครับตัดกับสีขาวนะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับตัวนี้นะก็ถือว่ารูปทรงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ จับถนัดมือนะครับผมฟันก็เป็นรูปตัว T นะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมลับคมเรียบร้อยนะครับก็ถือว่า ตั้งฟันชิดด้วยลับคมด้วยคมมากๆนะครับตัวนี้นะครับซื้อจากร้านก็ติดสติ๊กเกอร์ต้าร์บาร์เบอร์ให้เลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยลูกเล่นของเขาเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนนะ ลูกเล่นของเขาเนี่ยมีปรับระดับได้ด้วยนะครับผมก็นี่นะครับเดี๋ยวมาดูปุ่มกันบ้างนะครับปุ่มตรงนี้นะครับตรงนี้เปิดปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับเพื่อนจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมี สถานะบอกแบตเตอรี่นะครับเป็นดิจิตอลนะครับ สามารถปรับความแรงได้นะครับ ปรับความแรง ลดลงมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะบอกชัดเจนนะครับผมเรื่องสถานะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ความเร็วของรอบมอเตอร์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 5,500 รอบนะครับถ้าเราเพิ่มเราก็กดตรงนี้เลยครับปึ๊บ6,000 รอบนะครับ 6,500 รอบ 7,000 รอบนะครับโอ้โหเพิ่ม speed เทอร์โบได้ด้วย 7,000 รอบนะครับตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดและเป็นตัวที่ ท็อปนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวที่ ผมใช้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับสเปคเครื่องและก็ฟันดูความแรงของเครื่องก่อนนะครับ คือแรงดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ถ้าลับคมดีๆเนี่ยตัวเนี้ย เทียบกับ Wash Detailer ได้สบายๆนะครับตัวนี้เนี่ยชาร์จ1ครั้งนะครับใช้งานอยู่ที่ 4.5 ชั่วโมงนะครับเพื่อนจำไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิด 4.5 ชั่วโมงนะครับชาร์จไปเลยครับใช้ได้ทั้งวันนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่า มีข้อดีหลายอย่างนะครับผมในราคาที่ไม่ได้แพงนะครับถ้าลับคมมาแล้วเนี่ยตัวนี้จะใช้ดีมากๆนะครับ ก็ ลูกเล่นเยอะนะครับตัวนี้ลูกเล่นเยอะการจับเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างกระชับมือนะไม่ลื่นนะครับและตัวนี้เนี่ยครับการชาร์จแบตของเขานะครับก็รองรับ2ระบบนะอันนี้แบบต่อแบบปลั๊กเสียบได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับอันนี้ที่ชาร์จของเขานะครับ แบบที่1นะครับและแบบที่2นะครับนี่นะครับต่อแบบ USB แบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนนะ ถือว่ารองรับการชาร์จ2ระบบนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคือนะครับผมเวลาที่นะครับเพื่อนๆเนี่ยทำสายชาร์จตัวนี้หายหรือเสียเนี่ยเพื่อนๆยังมีรองรับตัวนี้ชาร์จอยู่นะครับตัวนี้สามารถชาร์จกับ power bank ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าครบจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าครบนะครับ ถือว่าการชาร์จใน2ระบบถือว่าครบนะครับแล้วก็การปรับระดับนะครับในเรื่องของความแรงเทอร์โบมอเตอร์นะครับถึง 7,000 รอบเนี่ยผมว่า อันนี้เป็นข้อดีนะครับผมถ้าใครที่ไม่อยากได้แรงมากนะครับเราก็ปรับลงมานะครับตัวนี้ถือเป็นข้อดีนะครับผมและต่อมานะครับก็มีสถานะบอกแบตเตอรี่นะครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับโอ้ถือว่าจริงๆไม่ค่อยมีข้อตินะครับสำหรับเจ้าตัว5027นะครับเพราะว่าผมใช้งานด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ลับคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ผมใช้งานกันขอบมานะผมมองว่า ถ้าในราคาหลักร้อยเนี่ย ผมว่า ตัวนี้แหละนะครับดีที่สุดนะครับผมตัวเนี้ยไม่ใช่แค่เอาไว้กันขอบอย่างเดียวนะครับเพื่อนนะสามารถเอาไว้ตัดผมได้ด้วยขึ้นทรงได้ด้วยนะครับเก็บขอบได้ด้วยนะสำหรับผมเนี่ยผมก็ใช้งานส่วนมากก็จะเป็นเก็บขอบเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันแรงถึง 7,000 รอบนะแรงพอๆกับซุนเหมยนะครับ แรงพอๆกับซุนเหมยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือ แน่นอนนะครับความแรงเนี่ยสามารถที่จะตัดผมขึ้นทรงได้นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเอาไปขึ้นทรงกันนะครับแต่ตัวเนี้ยขึ้นทรงได้แล้วก็กันขอบเก็บขอบดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนะครับเอาไปตัดผมเองที่บ้านได้นะครับตัวเนี้ยแล้วก็ตัดให้เด็กได้ด้วยนะครับก็ถือว่าครอบคลุมนะครับกับทุกอาชีพไม่ว่าจะตัดเองที่บ้านนะครับเป็นช่างนะครับหรือว่าตัดให้ลูกนะครับตัวเนี้ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะ นะครับผมในราคาหลักร้อยแต่คุณภาพเนี่ย คือผมว่าหลักหลายพันเลยแหละเดี๋ยวเราไปดูคลิปนะครับในการทำงานของเจ้าตัว5027กันเลยครับเพื่อนๆนะ ว่าจะดีแค่ไหนนะครับดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับแต่ถามว่ามีข้อติไหมนะครับตัวนี้เนี่ย ไม่มีนะครับผมให้10เต็ม10นะครับ ผมยังหาข้อติไม่เจอนะครับเพราะว่าเราใช้เองด้วยนะครับเราก็เลยรู้ว่า มันข้อติมันไม่มีเลยจริงๆนะครับโอเคนะครับ นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ถือว่าคมมากๆเลยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทางร้านของผมเองนะครับผมก็ add ไลน์ที่ใต้ลิงก์นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับกดเลยกดเลยกดเลย